สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็มีตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้าน เช่นเคยนะคะก็ในคลิปนี้ก็จะมีตัวเลขจากหญิงสาวท่านหนึ่งนะคะที่โดนเจ้าแม่ตะเคียนนะคะสิงร่างแล้วก็ตะโกนบอกตัวเลขนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็สำหรับเรื่องแบบนี้ก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สาธุพระเทพเจ้าขออัญเชิญมวลเทพยดาเจ้าให้สถิตเหล่าสวงสวรรค์ ข้าเมนิตามมาพบอนันต์สวรรค์วงจะ
มีอะไรก็บอกกับลูกกับหลาน
แม่มัน
คอยระวัง อ่ะ
จ้าจ้า
ระวังนะแม่
แล้วจะให้ลูกทำยังไงกันล่ะแม่
ให้ทำยังไงกันคะ ให้ลูกทำไงมั่ง
อยากให้อยู่ ก็ต้องคอยระวัง
เขาบอกว่า
เขาจะมาอีกไหมเนี่ย
เขาจะมา
มาดีไหมเนี่ยที่มา
ไม่ดี
ใหญ่จะมาดีแต่เขาก็ ทุรนทุรายเราทำได้
แต่เขานั่งข้างในป่านู่น
นั่งในป่าไปเลย
ที่มันนั่งแม่ก็รู้ใช่ไหม
ไปทำอะไรพวกมัน
เขาไปแล้ว
มันทำอะไรกูไม่ได้
ไม่ทำอะไร
เขาบอกว่าเขาใหญ่กว่า
กูใหญ่นี่แน่
เขาเป็นเทพ
มันเทพอะไร
อะไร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 
มันจะไม่ใหญ่กว่ากูได้ไง กูอยากให้พวกมึงถูกกันหมดแหละ
ใช่ใช่
บอกว่าโดนสะกดไว้
เขาบอกว่าแม่
โดนมัดเหรอ
แม่โดนมัดไว้ไหมคะ
ไม่ได้โดนมันจะมาทำกู
นั่นไง ไอ้ผมยาวใช่ไหมแม่
ผมยาวหนวดอะ
นั่นไง
กูเคยบอกไอ้ย่างมันอะ ย่างไม่พูดไง
ร่างเขาไม่รู้ถอยแล้วเขาก็ไม่รู้
แม่เขาไม่เออเออร่างมันไม่รู้
ร่างเขาไม่รู้
กูบอกแล้วให้ยากระจัง ชอบกระจัง
ล่างพูดอันเนี้ย แล้วเมื่อวานล่ะที่มาว่ามาหาน้องน่ะล่ะ
มันยากลองดี
ใช่
กูไม่ได้เพื่อนเล่นมัน
มาลองดีมาลองของพูดนั่นพูดนี่
จะให้ไอ้ดำปึ๊ดจัดการ
ดำปื้ดมันอยู่ที่ไหนล่ะต้นโน้นใช่ไหม
กุมาร เช้าก็ถึงให้ร่างมาไง ว่ามันต้องมีเรื่อง มันจ้องจะทำร้ายกูอยู่
จ้ะจ้ะ
มันจะย้อนมาอีกไหมเนี่ย
มันมาแน่
คอยฟังนะคอยระวังนะเพราะหนู
มึงเห็นไหมน่ะ จะท่าน่ะ
เห็นจ้ะแม่
คอยระวัง
หนูต้องเข้าไปให้หมด
มันก็จะไปดูมันเอาโต๊ะ
อ้าว โอ้ย เอาโต๊ะ
เอาเก้าอี้มาเต้นร้อนตูดสิ
นั่ง ไหวปะ
เป็นไร
น้ำน้ำน้ำกินน้ำไหม น้ำน้ำ
อะไร สวย
เจ็ดห้า
ใช่
อะไรยาดมเนี่ย
หน่วย
เห็นแล้ว
หน่วยยาดมป่ะ
อ้าวเห็นแล้ว
จะพูดว่าจะโทรหาพี่รัฐา เมื่อคืนเนี่ยตอนตีสี่อ่ะ มันจะขอไง ว่า ให้ไปแบบพี่รัฐาเนี่ยแหละ ว่าให้ระวังโทรไปหาพี่ปูพี่ปูก็ไม่นี่ ไม่รับ
ไม่โทรมา
บอกมันออกเดินตั้งแต่สองทุ่มพอรู้ข่าวมันยังมันเพิ่งรู้
มันจะลองแล้วกูถามมันก็บอกว่าเอากินมา จะเอาไหมล่ะจะเดี๋ยวเจอให้เจอร่าง
เลขอะไร เลขสาม เลขสาม ศูนย์ ข้างบนเลขห้า
เอาอะไรจ๊ะ ถาม ให้ใครถาม แม่มาว่าไงใช่แม่ไหม ใช่ไหม มาว่าไงจ๊ะ
เป็นอะไรน้อยอกน้อยใจอะไรจะเอาอะไรเหรอ น้อยใจเรื่องอะไรจ๊ะ
แม่แม่ต้องการอะไรไหมคะ
อ่าต้องการอะไรบอกลูกๆได้ ด้วยอยู่ทั้งหัวนั่นหน่อยเพราะว่าไม่ใช่หงาย
แม่เป็นไงเสียใจแม่เป็นไง
มีอะไรมั่ง
ต้องการอะไรคะแม่ แม่ต้องการอะไร
ไม่คุยไม่บอกก็ไม่รู้กันเนาะ
ใช่
เคยเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่ใช่ทำไมล่ะ
มันอกมันจุกอกใครร้องไห้ไม่ได้ แม่เขาเราไม่รู้ว่าเขาจะ น้อยอกน้อยใจเรื่องอะไร บอกมาเถอะ ไม่ต้องเสียใจนะ
เราจะได้ทำให้ถูกต้อง ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มี เขาไม่บอกเลย
เป็นไงคะ
โล่ง
เป็นไร เป็นไรเหรอ
โล่งยัง
ไม่รู้หรอ
เราก็ไม่รู้เพราะเขามาก็ไม่พูด
มาไม่พูด
เออ เข้ามาไม่พูดอะไร
สอน
ถามว่าเสียใจเรื่องอะไรไม่บอกทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำอะไรไม่ถูกก็บอก